สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนพอเพียง channel นะคะ วันนี้บ้านสวนก็จะพามาชมผักเอ่อผักกาดหอมที่บ้านสวนปลูกและมีขายตอนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อผักกาดแปลงแรกค่ะ รุ่นแรกที่บ้านสวนจะตัดไปขายในวันนี้นะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ พอใช้ได้ไหมคะ ก็จะปลูกไม่เยอะนะคะ แต่ละรุ่นก็มีเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็เป็น เอ่อ รุ่นเล็กค่ะ อีกประมาณสักสิบวันหรืออาทิตย์หนึ่งขึ้นไปอะค่ะ ถึงจะพอตัดได้ค่ะ ก็จะต่อเนื่องกันกับแปลงที่กำลังตัดตอนนี้นะคะ ก็คือแปลงที่อยู่ทางซ้ายมือค่ะ อันนี้ก็ อีกไม่กี่วันก็น่าจะเริ่มตัดได้แล้วค่ะ บางต้นก็เลือกตัดได้แล้วค่ะ ก็จะมีติดร้านไปขาย บ้าง ผักตัวนี้บ้านสวนคิดว่าดูแลง่ายนะคะ นี่ค่ะเริ่มตั้งพุ่มแล้วค่ะ เริ่มจะเป็นกอแล้ว เขาดูแลง่ายนะคะ แมลงรบกวนไม่มีเลยค่ะ เอ่อ ถ้าใครอยากจะทดลองปลูกผักก็แนะนำให้ปลูกตัวนี้เป็นตัวแรกเลยค่ะ ขอแค่เราใส่ปุ๋ยดูแล แมลงรบกวนไม่มี ส่วนกวางตุ้งนี่ยังไม่ออกดอกค่ะ ก็ประมาณอีกสัก อาทิตย์หนึ่งหรือสิบวันขึ้นไปอะค่ะ น่าจะเริ่มมีดอกมาบ้าง แต่บ้านสวนก็ทยอยเอาไปขายนะคะ ก็ตัดไปทั้งไม่มีดอกนะคะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดดอก <laughs> ดีไม่ดีอาจจะหมดก่อน ส่วนโหระพานี่เป็นรุ่นแรกค่ะ ใบเขาจะสวย เพิ่งเริ่มตัดเหมือนกัน แล้วก็จะมีมะเขือค่ะ มะเขือนี่อายุเขาได้ประมาณปีกว่าแล้วนะคะ ทำสาวก็เก็บต่อได้เรื่อยๆค่ะ ผลผลิตก็ยังพอไปได้ค่ะ ในระหว่างรอรุ่นต่อไปเนาะ เอ่อ ส่วนมะระขี้นกนี่ ก็อายุก็เป็นปีเหมือนกันค่ะ แต่ลูกเขาก็ยังสวยอยู่ค่ะ ยังให้ผลผลิตที่ค่อนข้างดกค่ะ เก็บวันหนึ่งได้ประมาณโลสองโลเลยนะคะ แค่แถวเดียวอะค่ะ แล้วก็เอามามัดเป็น เป็นจุกค่ะ ขายเป็นจุกละสิบบาทอะไรประมาณนี้อะค่ะ ส่วนยอดเราก็เก็บขายนะคะ ยอดมะระ เก็บได้ทั้งผลเก็บได้ทั้งยอดเลยนะคะ มะระยิ่งเด็ดยิ่งเด็ดยิ่งแตกดีนะคะ ชะลอความแก่เขาด้วยค่ะ ถือว่าใช้ได้เลยค่ะมะระ นี่เพื่อนๆดูสิคะ นี่ลูกเขายังโอเคเลยค่ะ ลูกค้า เอ่อ ค่อนข้างชอบนะคะ เอาไปขายหมดทุกวันค่ะ ขายดีค่ะ นี่ค่ะ ก็ไซส์ประมาณนี้แหละค่ะ เก็บไปขาย ส่วนถั่วพูนี่เป็นถั่วพูของเก็บเมล็ดพันธุ์เองนะคะ รสชาติกรอบหวานค่ะ ใครสนใจติดต่อขอได้นะคะ ส่วนหอมแบ่งนี่ซื้อพันธุ์มาปลูกค่ะ แล้วก็ปลูกคู่กับผักชีเนาะ นี่ก็เป็นสินค้าที่เราจะนำไปขายที่ตลาดสดค่ะ เก็บรวบรวมมาแล้วก็ล้างแพ็คใส่ถุงประมาณนี้ค่ะ ผักทุกชนิดเราก็จะกำเป็นกำไปเลยนะคะ แต่ถ้าวันไหนไม่ทันเราก็เอาไปกำที่ตลาดค่ะ ใส่ถุงไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ตลาดนะคะ ตอนเอาผักไปขายค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ บ้านสวนต้องขอขอบคุณท่านที่ชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ